ห้า ปัจจัยนะครับ ที่ทำให้หญ้าตายหรือสนามหญ้าเสียหายนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม สวัสดีครับ ครับ ห้า ปัจจัยที่ทำให้หญ้าเราตายได้นะครับ มีข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราปูหญ้าคนต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่บางต้นนะครับทรงพุ่มแน่นทึบเกินไปนะครับ แล้วเรานำหญ้าไปปูใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณแสงมันมีน้อยส่องลงมาไม่ทั่วถึงนะครับ อาจจะทำให้หญ้าบริเวณนั้นค่อยๆตายไปทีละเล็กละน้อยนะครับผม หรือนะครับ บางคนนะครับอาจจะ ปูหญ้ากลางแจ้งอย่างเช่นหญ้านวลน้อยไปก่อนนะครับ พอเราปลูกต้นไม้ยืนต้น ต้นไม้ยืนต้นที่นั้นโตขึ้นโตขึ้นจนนะครับทรงพุ่มกว้างแผ่และปริมาณของแสงที่จะส่องลงมาหาสนามหญ้านั้นมีน้อย ก็เป็นอีกปัจจัยที่จะทำให้ สนามหญ้าหรือหญ้าของเราตายนะครับผม ต่อมาปัจจัยที่สองนะครับ ปัจจัยที่สองได้แก่ความชื้นนะครับ ความชื้นเกิดจากอะไรครับ ความชื้นก็เกิดจาก การรดน้ำที่ค่ำมืดเกินไปนะครับ สะสมความชื้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เลยก่อให้เกิดโรคนะครับต่างๆนะครับที่จะตามมาหรือพวกโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ที่จะเกิดกับกับสนามหญ้าของเรานะครับผมทำให้สนามหญ้าของเราเสียหายและตายได้นะครับผม ดังนั้นนะครับ ต้องแก้ไขนะครับ รดน้ำนะครับ อย่าไปรดตอนกลางค่ำกลางคืนบ่อยๆนะครับ ต่อเนื่องนะครับ จะทำให้สนามหญ้าของท่านเสียหายได้นะครับผม ต่อมาปัจจัยข้อที่สาม ก็คือสนามหญ้าเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือมีการปรับสนามหญ้าไม่ดีนะครับ ทำการสลบไม่ดี ระบายน้ำไม่ดีทำให้น้ำท่วมขัง และจะทำให้สนามหญ้าหรือหญ้าของท่านเน่าเสียหายและตายได้นะครับผม อย่างเช่นนะครับ เอาง่ายๆอย่างบางคนนะครับ ปูหญ้าปรับดินไม่ดีนะครับ คือไม่นำเศษพวกเศษปูนเศษก้อนหินใหญ่ๆพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วทำการถมดินไปเลยนะครับผม นานวันเข้าลดน้ำฝนตก ดินที่อยู่ข้างบนก็จะไหลไปอยู่ตามช่องว่างระหว่างก้อนหินก้อนปูนพวกนั้นทำให้เกิดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เวลาฝนตกนานๆอาจจะมีน้ำท่วมขังทำให้หญ้าบริเวณนั้นเน่าและตายได้นะครับผม ต่อมาปัจจัยที่สี่นะครับ ปัจจัยที่สี่ก็คือนะครับ การที่เรานำสัตว์เลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงนะครับ ก็จะมีพวกน้องหมาน้องแมวไปขี้ไปเยี่ยวนะครับ ในสนามหญ้านะครับผมทำให้หญ้าตายและเสียหายได้ การแก้ไขก็คือหากสัตว์เลี้ยงเราไปขี้ไปเยี่ยวนะครับ ก็รีบเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับ และใช้น้ำฉีดบริเวณนั้นเลยนะครับ เพื่อลดความเข้มข้นของปริมาณฉี่ของสุนัขท่านลงนะครับผม ปัจจัยต่อมาปัจจัยที่ห้าก็คือเกิดการเหยียบย่ำนะครับ เกิดการเหยียบย่ำและกดทับบ่อยๆในบริเวณนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างหญ้ามาเลเซียนะครับ หากท่านเดินผ่านเดินลัดบ่อยๆนะครับ หญ้ามาเลเซียนี่จะตายและค่อยๆหายบางลงบางลงเลยนะครับผม แม้กระทั่งหญ้านวลน้อยนะครับ ที่ทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ ถ้าหากเราเอาอะไรไปกดทับนานๆ เอาของเอาวัสดุชิ้นใหญ่ๆหนักๆไปวางทับเป็นเวลานานนะครับ หญ้าก็จะเสียหายและตายได้นะครับผม ห้าปัจจัยนี้ให้ท่านพึงระวังไว้นะครับผมนะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมมีอะไรก็มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ